พระพายนี่เป็นตัวละครที่ไม่อยากเจอมากที่สุดในชีวิตจริง จากคลิป reaction เพื่อนจะเห็นว่าอีฟไม่โอเคมากในซีนที่พระพายอ่ะนัดรินให้มากินข้าว แต่ตัวเองลุกหนีเพราะว่าแฟนเก่าโทรมา คือสาบส่งหนักมาก เพราะรู้สึกไม่โอเคเลยกับคนแบบนี้ สาเหตุที่ไม่โอเคกับตัวละครที่เป็นคนแบบเนี้ยหนึ่งเลยนะพระพายเนี่ยเป็นคนเอาแต่ใจ แล้วก็เห็นรินเป็นของตาย คือเอาความต้องการของตัวเองเป็นที่ตั้ง ต้องการให้รินมาเจอก็โทรเรียก โดยที่แบบไม่สนใจว่าเขามีครอบครัวมีสามีแล้วอะไรเงี้ย คือตัวเองแค่ต้องการวันนี้วันเกิดฉันเธอออกมาก็โทรเรียก และบทจะไปก็คือลุกไปได้เลย แค่บอกว่าเออแฟนโทรมาจัดงานวันเกิดให้ไปแล้วนะ แล้วก็ลุกไปเลย อันนี้คือเอาสะดวกตัวเองโดยไม่สนใจว่ารินจะรู้สึกยังไง อันที่สองพระพายอ่ะมองว่ารินเนี่ยเป็นแค่ตัวสำรอง ก็คือจะนึกถึงรินเฉพาะตอนที่ตัวเองอ่ะรู้สึกเหงาหรือมีปัญหา อย่างเช่นใน EP ที่ 4 จะเห็นว่าพระพายเนี่ยมีปัญหาคือทะเลาะกับแฟนใหม่ ก็เลยโทรหารินใน EP ที่ 5 เพื่อแค่ให้เขามาอยู่เป็นเพื่อน อันที่ 3 อันนี้คือข้อที่แบบไม่โอเคที่สุดคือนัดแล้วเท นัดและไม่เป็นนัดเป็นคนไม่รักษาคำพูด คือจะเห็นว่าตอนที่พระพายนัดรินใช่ไหมรินกำลังจะเอาของขวัญมาให้ เพื่อสุขสันต์วันเกิดเนาะแต่มีสายโทรเข้ามาที่พระพายเป็นแฟนใหม่โทรมาบอกว่าจัดงานวันเกิดให้นะ และพระพายคือลุกขึ้นและเทแล้วไปเลย โดยที่ไม่มีการลังเล ไม่มีการเหมือนแบบว่าชั่งใจนิดนึง หรือแบบหันมาดูความรู้สึกของรินนิดนึงไหมว่าเออเราจะไปแล้วนะรู้สึกผิดนะ หรืออะไรเงี้ยไม่เห็นในสีหน้าแววตาเลยของความรู้สึกผิดตรงนั้น บทจะไปปุ๊บลุกปั๊บแล้วไปได้เลย โดยไม่สนว่ารินจะนั่งเหวอนั่งแบบอึนอยู่ตรงนั้นว่าอ้าวคืออะไรนัดออกมาแล้วก็ลุกหนีไปเทไปอะไรเงี้ยคือเราไม่เห็นความรู้สึกผิดหรือการรับผิดชอบ หรือการที่รู้สึกว่า take time ตรงนั้นเลย เราเป็นคนเรียกเขามา แต่บทจะไปคือเราทิ้งเขาได้เลย โดยที่ไม่สนว่าเวลาของคุณจะมีค่าไหมหรือความรู้สึกของคุณเราจะต้องสนใจไหมคือเขาไปเลยเว้ยโดยสรุปแล้วเนี่ยตัวละครตัวเนี้ยเขาชัดเจนว่าไม่เอาแต่เขาก็ไม่ทิ้งนึกออกปะเลยมองได้ว่าเขาค่อนข้างจะเห็นแก่ตัวอยู่เหมือนกัน คือใช้รินเนี่ยเป็นที่พักใจ แต่ไม่เคยมองว่าตัวรินเองก็มีหัวใจที่ต้องรักษาเหมือนกัน ต้องการ space ในการที่ต้องดูแลหัวใจในช่วงที่เพิ่งเลิกกันเหมือนกัน คือแฟนเก่าอะถ้าเป็นคนปกติดีๆอะช่วงที่เพิ่งเลิกกันอะเราต้องให้เวลาคนที่เราบอกเลิกด้วยเว้ยให้เขาได้ทำใจให้เขาได้แบบว่าใช้เวลาอยู่กับตัวเองฮีลใจให้หายดีก่อนที่จะแบบอยากจะเป็นเพื่อนกัน หรือไม่อยากจะเป็นเพื่อนกันอะไรก็แล้วแต่หลังจากนั้นนะแต่คือคุณต้องให้เวลาตรงนั้นด้วย แต่ในเมื่อเรายังรู้ทั้งรู้ว่ารินเนี่ยยังมีความรู้สึกอยู่ยัง hurt อยู่ยังแบบโหยหาอยู่อะแต่เรายังเอาตัวเองเข้ามาพัวพันเพื่อให้เขาแบบต้องนับหนึ่งใหม่ต้องเริ่มต้นใหม่ในการที่จะเคลียร์เราออกจากความรู้สึกอะเราจะทำไปเพื่ออะไรนึกออกปะแทนที่เราจะแบบว่าให้ space กับเขาตรงนั้น อย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขาตรงนั้น กลายเป็นว่าพอเรามีปัญหาเราก็โทรหาเขาอีก ซึ่งตรงเนี้ยมันคือการเห็นแก่ตัวมากเกินไปอิฟก็เลยมองว่าพระพายอ่ะไม่ใช่คนที่รักรินจริง แต่ว่ามองว่ารินเนี่ยเป็นแค่ที่พักพิงเฉ ยๆ คือไม่คิดจะรักษาความรู้สึกนะ แต่ก็ไม่เดินออกไปแบบจริง ๆ จังๆ อันเนี้ยจะตัดได้ก็ต่อเมื่อตัวของรินเองที่จะปิดประตูและว่าตัดขาดไม่เจอแล้วอะไรเงี้ยถึงจะเคลียร์คนนี้ออกไปได้เนาะและเพื่อนล่ะรู้สึกยังไงเคยเจอคนแบบพระพายไหมที่แบบว่านึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไป แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นคนสำคัญอะไรขนาดนั้น รู้สึกว่าเราเป็นของตายทำให้เรารู้สึกว่ามีความสำคัญแค่ชั่วครั้งชั่วคราวอะไรเงี้ยเคยเจอไหมในชีวิตจริงลองมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยและดีบ้านเหมือนเดิมค่ะ